สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพ่อใหญ่มาโนชมาคลิปนี้ครับได้ข่าวคราวของกติกาพี่ดาวเดินทางกลับเมืองไทยอย่างรวดเร็ว <laughs> ได้รับสารด่วนให้กลับไปทันทีครับเนื่องจากว่าผลงานอันโดดเด่นของการเล่นใน VTV Club 2025 นี่แหละครับ ข่าวคราวของช่องต่างๆของเมืองไทยก็ผุดขึ้นมาอย่างกระดอกเห็ดเลยส่วนเวียดนามเขาก็ขึ้นมาคือกันครับเขาบอกว่าผลงานอันโดดเด่นในศึก VTV Club 2025 กองหน้ากติกาแก้วพินจริงๆแล้วคือกุติกานะ ได้รับการเรียกตัวอย่างเร่งด่วนจากโค้ชเกียรติพงษ์ให้กลับไปฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสัปดาห์ที่ 3 ของ VNL 2025 จึงทำให้กุติกาบินกลับไทยเมื่อคืนนี้และจะไม่สามารถลงเล่นให้กับทีมชาติไทย U21 ในศึก VTV Club 2025 ที่จะถึงนี้ก็ติดตามดูว่าทีมเอสโคราของไทยเรานี่จะเล่นกับทีมอะไรเล่นเมื่อไหร่นะครับติดตามดู สำหรับแฟนๆชาวเวียดนามป้าเหงียนเขาจะว่าอย่างไรครับในงานนี้ทางป้าเขาก็บอกว่าประเทศไทยนี่มีนางกุติกามีนางกรธิกา ทิพโชติและนางชัยศรี มันใครวะ ซึ่งเป็นนางสาวตัวเตี้ย3คน ที่เล่นได้ดีนางกันนิกาเล่นให้กับอยุธยา ได้อย่างราบรื่นในสมัยนางบ้อง แต่ภายหลังหายตัวไปเอ้ามันนิทานหรือว่าเป็นอย่างไร ดีมันไม่ไปป่าหิมพานต์ <laughs> เอ้าเขาก็เขียนบ้าๆบอๆของเขาไปพระเอนนก็อ่านแบบบอๆบ้าๆไปคือกันนี่เข้ามาครับบอกว่าคอมเมนต์ตอบกลับบอกนะไม่ได้ดูเกมเมื่อฤดูกาลที่แล้วดังนั้นเขาจึงไม่รู้แต่ในฤดูกาลที่พบกับ KT ประทะกับ LO กันนิกาหรือว่ากุติกาเนี่ยไม่ได้เป็นผู้เล่นหลักของสโมสรซะด้วยซ้ำ เขายังลงเล่นใน VTV Club 2014 อีกด้วยคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าคอมเมนต์ตอบกลับนะ ชัยศรีเป็นผู้เล่น B1 ที่ดีแต่เขาตัวเตี้ย ชัยศรีนี่น่าจะเป็นวริศราหรือว่ายังไงฮะเลวันและไม่เก่งเท่าดังนั้นเขาจึงต้องนั่งสำรองอยู่บ่อยครั้งอ้าว อ่านไปอย่างนั้นแหละมาดูคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าฝั่งนี้แบกทีมตายนั่งอยู่บนมานั่งสำรอง มีคอมเมนต์ตอบกลับบอกว่าคุณไม่รู้เจตนาอันลึกซึ้งของไทย <laughs> เอาคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าต้องขอบคุณถ้วยของ TBT ที่โค้ชไทยสังเกตเห็นและเรียกตัวเธอกลับไปติดทีมชาติใช่ไหม เธอบินมาแค่คืนเดียวเธอก็ต้องขอบคุณเวียดนามมากจริงๆ ต้องขอบคุณเวียดนามนะที่มีเวทีให้กุติกานี้ได้โชว์ลวดลายออกมาครับขอบคุณจริงๆมีคอมเมนต์ตอบกับคอมเมนต์นี้เขาบอกว่ายังคงนั่งเป็นตัวสำรองเพื่อดูความสนุกสนานของทีมชาติเพราะว่า M69 เป็นเกย์ยากมากไอ้ยะ ว่าไปนู่น คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าแต่ผมโทรเรียกเธอกลับไปด่วนเมื่อเธอบินออกจากเวียดนามตอนกลางคืนเพื่อไม่ให้เธอจบการแข่งขันก็ว่าไปนู่น เอาละครับมีคอมเมนต์ตอบกลับบอกว่าโคเทียนลันที่ถูกสโมสรเวียดนามจ้างมาเล่นเป็นเวลานานตอนนี้เขากำลังจะไป VTV ครับขอบคุณ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า M69 สามารถเล่นในทัวร์นาเมนต์ VTV ได้หรือไม่ สามารถเล่น VNL ได้ฟรีหรือไม่ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ทีมชาติไทยขาดคนไหม คอมเมนต์ต่อไปบอกว่ากุติกายังดีอยู่ถ้าติดทีมชาติก็คงไม่มีโอกาสได้ลงเล่น เอาละครับมีคอมเมนต์ต่อไปคอมเมนต์ตอบกลับบอกว่า เกี่ยวกับ VNL แล้วมันค่อยๆบล็อกจนตาย คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าสูง169ใช่ไหม คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ผมยอมรับเลยว่าเลข6นี่ดีจริงๆมีประสิทธิภาพในการทำคะแนนนี่สูงมาก คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าพีมีโอกาสสูงขึ้นและขึ้น top 4 เวียดนามอาจจะพบกับไทยอีกครั้งในแมตช์จัดอันดับคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าไทยไม่มีกุติกาโอกาสหลุด top 4 ได้ <laughs> มีคอมเมนต์มาตอบกลับบอกว่าชนะการแข่งขันครั้งนี้แต่ยังคงอยู่ใน top 4 คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าทำไมคุณไม่เรียกฉันตั้งแต่แรกหมายถึงว่าเรียกกติกาไปตั้งแต่แรก เนื่องจากว่าทีมของเขานี่ มันแพ้เนาะครับนั่นก็คือ U21 เวียดนามคอมเมนต์ต่อไปบอกว่า เมื่อทีมชาติไทยมีผู้เล่น OH ไม่มากใน VNL จึงเป็นเหตุผลสมควรที่จะเรียกกุติกากลับมา มีคอมเมนต์ตอบกลับคอมเมนต์นี้บอกว่าเหลืออีก4คนคือใคร ซูซอนไอเชาพอนพอนซาซิทั้ง4คนล้มเหลว <laughs> ไอ้โค้ชเวียดนามเนี่ยมันก็เข้าท่าคือกันนะโค้ชคีย์บอร์ดเขา คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเพิ่มวริศราด้วยวริศราเขาก็ไปอยู่แล้วไงเหงียนจ๋า คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าบาดเจ็บบ่อยมากไอ้ชาวเล่นไม่เก่งนะคืออัชราพรวารีก็คือวริศราและก็ดอนฟอนก็คือดลพรนะเล่นไม่ไหวซาซิโอเคดีการเรียกตัวผู้เล่นเพิ่มมาเสริมแนวรุกถือว่าสมเหตุสมผล ก็คล้ายๆกับทางโค้ชคีย์บอร์ดเราทางเมืองไทยเราเหมือนกันนะ <laughs> เอาคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าการแบกทีมไปนั่งบนม้านั่งสำรอง ก็ไม่แน่คือกันนะครับไปคราวนี้กติกาอาจจะเป็นผู้เล่นตัวจริงลงก็ได้นะเหงียนนะ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า VTV Club ก็ได้ครับแต่ถ้าเล่น VNL ผมคงไม่ได้กินข้าวต้มปลาช่อนจนอิ่มเลยเหน็บแนมเข้ามา คอมเมนต์ต่อไปของปังเหงียนนี่ก็บอกว่าเวียดนามจะเรียกร้องอย่างเร่งด่วนให้ผลิตธูปทดแทนทันทีอย่างรวดเร็วและตลอดเวลา พอมีตัวเล่นของเรานี่ครับเฉิดฉายขึ้นมา แน่นอนว่าต่อมลึกๆของเหงียนเขาจะผุดขึ้นมาทันทีเขาจะยกตัวผู้เล่นของเขาที่เคยเล่นต่างประเทศ ขึ้นมาเปรียบเทียบไปเลยครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับท่านผู้ชม <laughs> เอาฟังเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะคอมเมนต์ต่อไปบอกว่า จากนั้นไปแข่งขันอันดับ 7 อันดับ 8 กับเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าฉันสามารถเพิ่มสารสสิภาริยาได้หรือไม่ สารนี้น่าจะเป็นสสิภาพรหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ก็เข้าใจว่าทำไมถึงส่งทีม U21 มาเล่นในทัวร์นาเมนต์เล็กๆ VNL ใหญ่กว่าสำคัญกว่ามาก คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า กุติกามันชั่วมากจนต้องสั่งห้ามทั้งชั้น <laughs> เดี๋ยวมันก็ซักตายบุบๆนะครับคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าหมายเลข6ดีเลยครับ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า VNL สัปดาห์ที่ 3 เริ่มเมื่อไหร่ครับทุกคน คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าปล่อยให้ U21 เล่นทำไมถึงเอา U31 มาเพื่อสร้างชื่อเสียง <laughs> ทีมไทยไม่ได้ส่งทีม U21 นะปังเหงียนนะเขาส่งทีมเอสโคล่านะไม่ใช่ทีม U21 แต่พวกคุณก็ไปลง U21 กันเองนี่ U21 ทีมไทยเหลืออยู่แค่ครึ่งเดียวนะเหงียน อีกครึ่งหนึ่งไปกับ U19 ไปกับ VNL คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าไทยเสียกำลังไป 50% เอาละคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าตลกมาก คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าซาสิจะเดินทางมาเวียดนามเพื่อจบการแข่งขันหรือไม่ <laughs> กติกากลับมาเมืองไทยนี่จะเอาซาสิไปเลยหรือเปล่าเอาซาสิเขาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงอยู่ใน VNL แล้วนะคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าหวังว่า VNL สัปดาห์ที่ 3 ไทยจะแพ้ทุกนัดปล่อยให้เกาหลีชนะ 1 นัดและเซอร์เบียชนะ 2 นัดถือว่าดี อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะเหงียนนะคอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ดูทุงขับ มันก็ประมาณนี้แต่การไป VNL ก็เหมือนกินพายุทอร์นาโดแทนข้าวคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าตีแบบคนแคระ VNL จะโดนกินจนหมด คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าคิดถึงตลาดเดินเล่นแล้วก็กลับบ้าน คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าตัวปิปิยะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า BN ก็ว่าไป คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าไปเวียดนามแล้วโทรกลับก็เหนื่อยคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเหลือ U21 บวกเวลาตัดหนาวคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าตลกขนาดนี้เลยหรือฉันไม่ได้มีความหมายที่จะหัวเราะนะ <laughs> คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าสิ่งที่ดีเกี่ยวกับผู้ชายนี่ก็คือเขามีจุดหยุดที่ดีให้หลับและสามารถโจมตีได้อย่างรวดเร็ว กติกานี่เขาไม่ได้เป็นชายนะเขาเป็นหญิงนะป้าเหงียนนะแต่กลับไปมองดูทางเหงียนดูสิผู้หญิงอะไรมีกระเดือกผู้หญิงอะไรมีข้าวหลาม ผู้หญิงอะไรมีกล้ามเป็นมัดๆผู้หญิงที่ไหนจะพูดเสียงผู้ชาย ป้าหันกลับหลังหันไปดูตัวเองสิป้า คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เล่นเก่งมานานแล้วใช่ไหมล่ะ กติกาเนี่ยเขาไปเล่นในลีกต่างประเทศหลายประเทศนะเอาละคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าต้องเตรียมตัวอย่างเมื่อไหร่ ต้องเจอกับปัญหา ก้นย้วยก็ว่าไป คอมเมนต์ต่อไปบอกว่ากุติกาตีดีแต่ด้วยความสูงที่จำกัดและต้องเจอกับบล็อกที่สูงและเหนียวอย่างยุโรปจึงทำได้ยาก คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเรียกปลื้มจิตมาเล่นได้ไหมอ้าวก็ว่าไปนู่นคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าถ้ากินไม่ได้ก็ถอนตัวไปไม่มีข้อแก้ตัว คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า U21 ไถลานครั้งนี้ร้อนแรงมาก น้องก็ร้อนแรงเมื่อ U30 ออกจากทีมคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเกี่ยวกับตัวสำรองอะไรประมาณนั้นการเล่นให้ดีใน VTV ครับนั้นแตกต่างจากกาก้า VNL ฮ่าฮ่า พบกันใหม่ในคราวหน้ากับพ่อใหญ่โนดสวัสดีครับ